ข่าวสารบ้านเราวันนี้นะครับ ก็ต้องมาพูดถึงนะครับ กรณีนี้เลยนะฮะที่เป็นดราม่ามาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับ เกี่ยวกับกรณีของโรงพยาบาลพรเจริญนะครับ ที่มีการออกประกาศออกมาว่าจะเหลือแพทย์ 1 คนนะครับ ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคมนี้นะครับ โดยล่าสุดนะครับ ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ นายแพทย์ภมรดรุณนะครับ ได้มีการออกชี้แจงนะครับ แล้วก็มีการออกคำชี้แจงกรณีนี้ออกมานะครับ อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในคำชี้แจงนะครับ บอกว่าสืบเนื่องจากประเด็นข่าวครับของโรงพยาบาลพรเจริญจังหวัดบึงกาฬขาดแคลนแพทย์โดยเหลือแพทย์เพียง 1 คน ในช่วงระยะเวลา 5 วันระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 นั้น มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬขอชี้แจงดังนี้ โรงพยาบาลพรเจริญมีแพทย์ประจำครับอยู่ที่ 5 คน ปลายเดือนพฤษภาคมนี้จะมีแพทย์ลาออกนะครับอยู่ที่ 1 คน ลาศึกษาต่ออยู่ที่ 3 คน ก็แปลว่าจะมีแพทย์เนี่ยออกไป 4 คนนะครับ ก็จะเหลือแพทย์ประจำ 1 คนนะครับ คราวนี้เนื่องจากช่วงเวลาปลายเดือนพฤษภาคมของทุกปี เป็นช่วงที่แพทย์โยกย้ายไปศึกษาต่อแพทย์เฉพาะทางทำให้เป็นช่วงเวลาที่ต้องมีการบริหารจัดการหมุนเวียนแพทย์จากโรงพยาบาลอื่นในจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดข้างเคียง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนคร มาให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยในช่วงระยะเวลา 5 วันดังกล่าว ซึ่งอยู่ในแผนการบริหารอัตรากำลังของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬก็ได้มีการเตรียมความพร้อมไว้ล่วงหน้าแล้ว ในปี 2567 นี้ กระทรวงสาธารณสุขได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้ โดยมีการจัดสรรแพทย์ใช้ทุนจบใหม่ ให้เขตสุขภาพที่ 8 ในจำนวนมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่งเมื่อเทียบกับทั้ง 12 เขตสุขภาพทั่วประเทศ ก็คือจัดสรรอยู่ที่จำนวน 252 คน เพิ่มขึ้น 74 คนเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ 2566 ที่จัดสรรจำนวน 178 คน ซึ่งการเพิ่มแพทย์เข้ามานะครับ ก็จะทำให้ทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 8 โดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬนะครับ มีจำนวนแพทย์ใช้ทุนหรือว่าแพทย์จบใหม่นะครับ ที่เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับ อย่างเพียงพอ นอกจากนั้นจังหวัดบึงกาฬยังได้รับการสนับสนุนแพทย์ใช้ทุนปีที่ 1 เพิ่มเติมจากจังหวัดหนองคาย อุดรธานี สกลนคร มาปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลชุมชนในจังหวัดบึงกาฬทั้ง 7 แห่งก็คือโรงพยาบาลประจำอำเภอทั้ง 7 อำเภอนะครับ อันนี้ไม่รวมพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับ เราจะมีโรงพยาบาลบึงกาฬนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวนะครับในอัตรากำลังแพทย์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับ จึงมีความเชื่อมั่นที่จะสามารถให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบนะครับ ก็ออกประกาศมาคำชี้แจงนะครับ อย่างเป็นทางการจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยนายแพทย์ภมรดรุณนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็เมื่อ 2 วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีแถลงออกมาเนาะจากทางโรงพยาบาลพรเจริญนะครับ มีประกาศออกมาว่าจะมีแพทย์เหลืออยู่คนเดียวนะครับ ก็เลยเป็นที่ตกอกตกใจนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับ ผู้ที่จะไปที่โรงพยาบาลนะครับ ว่ามีแพทย์ 1 คนนะครับ แต่ว่าที่มีแพทย์ 1 คนเนี่ยนะครับ ก็คือสถานการณ์คือเป็นช่วงที่ปลายเดือนพฤษภา ซึ่งเป็นช่วงที่แพทย์เขาย้าย แล้วก็บางท่านเนี่ยไปเรียนต่อเป็นแพทย์เฉพาะทางนะครับ ขณะที่ในช่วงนี้เองก็จะเป็นคาบเกี่ยวที่แพทย์จบใหม่เนี่ยจะเข้ามาประจำอยู่ที่โรงพยาบาลด้วยนะครับ ก็เลยจะเป็นช่องว่างอยู่ที่ 5 วันนะครับ ที่มีปัญหาเรื่องของแพทย์น้อยหรือว่าขาดแคลนนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะมีการบริหารจัดการก็คือนำเอาแพทย์นะครับจากโรงพยาบาลข้างเคียง ทั้งในพื้นที่แล้วก็ในต่างจังหวัดนะครับ จังหวัดข้างเคียงของเราเนี่ยมาให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับ ก็มั่นใจนะครับ ทางนายแพทย์ท่านก็มั่นใจว่าสามารถที่จะให้บริการได้นะครับ แล้วก็จะเป็นปกตินะครับในวันที่ 1 มิถุนายน ซึ่งจะมีแพทย์มาเติมให้กับพื้นที่จังหวัดบึงกาฬมากกว่าปีที่ผ่านๆมาด้วยนะครับ
ซึ่งความเป็นจริงแล้วก็คือโรงพยาบาลพรเจริญช่วงนั้นก็เหลือหมอเพียงหนึ่งคนจริงครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่หมอประจำคนอื่นๆนั้นเป็นช่วงย้ายไปเรียนต่อ แล้วก็มีส่วนหนึ่งก็ลาออกไปครับ แต่ว่าทางโรงพยาบาลพรเจริญร่วมกับชมรมผู้อำนวยการโรงพยาบาลทุกแห่งก็ประสานจะยืมแพทย์มาช่วย จะจัดสรรแพทย์ก็คือยืมแพทย์ทั้งในโรงพยาบาลในจังหวัดของเรา แล้วก็ยืมแพทย์จากต่างจังหวัด เช่นหนองคาย สกลนคร และนครพนม มาช่วยตรวจในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อแก้ปัญหาในช่วงที่แพทย์ขาดวิกฤตครับ ซึ่งก็ยืนยันก็คงจะเปิดการให้บริการได้ตามปกติ แต่อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างครับ ก็จึงเรียนมาให้ทางพี่น้องประชาชนได้รับทำความเข้าใจในช่วงเวลาดังกล่าวครับ แล้วก็การให้บริการก็จะดีขึ้นตามปกติตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2567 เป็นต้นไปนะครับ เนื่องจากช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่คุณหมอที่มาเติมใหม่ก็มาทำงานพอดีครับ
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา